ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบล้านเลยนะคะสำหรับใครมองหารถเก๋งซีดานสุดหรูตัวไฮบริดวันนี้นุชจัดตัวท็อปไฮบริดมาให้ดูหนึ่งคันรถเพิ่งรับเข้าร้านมาเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดเลยคันนี้บอกเลยว่าสวยครบจบในคันเดียวแน่นอน Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะมาในปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่เพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้น บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน ยางปี สองพันยี่สิบสี่ กุญแจสำรองมีมาให้ สอง ดอกค่ะ ภายในสวยหรูแบบนี้เลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติม มีอะไรน่าใช้งานบ้างนะคะพี่ๆท่านไหนมองหา Camry มือสองไว้ใช้งานอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดรอบคันเลยนะคะสวยเดิมครบจบในคันเดียว ไปรับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคย ในช่องนุชรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆ พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium เนี่ยค่ะได้เป็นตัวท็อปของตัวไฮบริดเลย และที่สำคัญราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบล้านเลย คันนี้มาพร้อมไมล์ใช้งานวิ่งไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะไมล์แท้โรงงานได้เป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์ ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานบ้างโครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดรอบคันบอดี้โครงสร้างทั้งหมดเลยนะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านหน้าตัวรถคันนี้ก็เลยนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนี่เลยรุ่นตัวไฮบริดท็อปสุดเลยนะคะในตารางปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนั่นก็แปลว่าตัวนี้นะราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบล้านเลยพี่ๆค่ะคุ้มค่าแน่นอนเนี่ยด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้าโครเมียมหล่อๆเลยมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเซ็นเซอร์กระยะมีติดตั้งมาให้รอบคันเลยเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มสวยครบจบเลยฝากระโปรงค่ะไม่มีร่องรอยบุบเลยไม่มีรอยถลอกด้วยนะคะอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้กระจกรอบคัน part เดิมแล้วนะคะจากโรงงาน ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้ค่ะอยู่สภาพเรียบเนียนเหลี่ยมสันคมกริบรอยต่อนะคะไม่มีช้ำเลยนะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบตัวแม็กนี้นะคะบอกกันเลยว่านะคะแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะสภาพสวยมากๆเลยขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะบอกได้เลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะคะแล้วก็นี่นะคะดูจากโป่งโป่งซุ้มล้อค่ะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมโลโก้ต่างๆนะคะติดตั้งจากโรงงานครบถ้วนแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะและในส่วนของรายตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะเหลี่ยมสันด้านข้างหรือว่า ตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีริ้วรอยบุบเลยอยู่สภาพเนียนกริบแบบนี้นะคะกระจกรอบคันพัดเดิมโตโยต้าด้วยมือเปิดสีโครเมียม และภายในนะคะคุมโทนด้วยสีดำนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเรียบร้อยคอนโซลกลางมาพร้อมนะคะ ในส่วนของเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ wireless charge มีมาให้แล้วเรียบร้อยโหมดสปอร์ตต่างๆ ก็จัดเต็มมาให้เลยรุ่นนี้พวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้าดูสวยหรูดูสปอร์ตเลยนะคะนี่ ติดตั้งในส่วนของลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่สภาพเดิมนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังคาสลูปมีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยเปิดปิดแบบไฟฟ้าออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะ โอ้โห แบบเนียบมากคันนี้นี่คือสภาพแรกเข้า ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ ตัวเบาะอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเพิ่มเติมให้เก็บรายละเอียดให้ ซอกประตูนะคะเสาบีน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมๆเลย ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่สภาพเดิมนะคะ แผ่นเพจสีดำวันเดือนปีผลิตนะคะ สามารถเช็คตัวเครื่องตัวถังได้ชัดเจนเลยนี่น็อตโครงสร้างนะคะ เดิมโรงงานแน่นอนค่ะคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน ไมล์แท้โรงงาน เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น กับราคาที่ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สวยครบจบเลย ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังมีที่ save เบาะแบบไฟฟ้าด้วยรุ่นนี้บอกเลยว่าบอดี้โครงสร้างเดิมไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังได้ฟังก์ชันที่จัดเต็มมาให้แล้วนะห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูนิดนึงนี่นะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะ คอนโซลหน้าสภาพสวยหลังคาสลูปโอ้โหหรูหรามากๆหรูหราดูสปอร์ตนะคะ ต้องจัดเลยและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยตัวไฮบริดคันนี้นะมาพร้อมตัวนี้เลยนะคะ ขออนุญาตพาเปิดดูนิดนึง นี่นะคะ มีที่ปรับเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนี่ ด้านหลังปรับเบาะไฟฟ้ามีมาให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆขาคันนี้ราคาป้ายแดงล้านกว่าและที่สำคัญ ราคาหายจากป้ายแดง เก้าแสน เกือบล้านเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลนะคะ ตัวเบาะแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลย ซอกประตูนะคะทั้งสี่บานเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ แผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะม่านด้านหลังมีมาให้สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ Camry มือสองจัดได้เลยคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium เนี่ยตัวท็อปสุดเลยของรุ่นไฮบริดนะและได้บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน รับประกันโครงสร้างมาให้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนค่ะ คันนี้สภาพสวยเกรด A แน่นอน ไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ถึง สี่ จุดเลยด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังเนี่ยนะคะได้มาส่วนของ โครเมียมตัดนะคะด้านตรงตรงไฟเนี่ยนะคะเพิ่มเติมจากโรงงานและดูแบบหรูหราดูสปอร์ตเลยด้านหลังแล้วก็ไฟท้ายอยู่สภาพเดิมโลโก้นะคะอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้กระจกด้านหลังก็ยังได้เป็น part เดิมด้วยนะคะสวยครบจบในคันเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครตามหาอยู่นุชบอกกันเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางเลยพี่ๆค่ะนี่นะห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางมีที่เก็บสัมภาระได้จุกๆแล้วก็มีช่องหน้าต่างเล็กนะคะยื่นมือมาหยิบของโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะคะแม่แรงถุงเครื่องมือนะคะมีมาให้ครบแบบนี้อยู่สภาพเดิมนะคะ นี่เลยนะโอ้โห สวยหรูมากๆคันนี้นะคะทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะไม่มีตำหนิสวยกริบเลยนี่นะคะโครงทรงโครงสร้างนะคะด้านหลังไม่มีการโดนเปลี่ยนประตู หรือว่าเปลี่ยนฝาท้ายมาแน่นอนนะคะอยู่สภาพเดิม อ่ะนี่เลยไฟทงไฟท้ายนะคะเดิมๆสวยๆ โลโก้ต่างๆนะคะแล้วก็เหลี่ยมสันนะอยู่สภาพเดิมกระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวาง นะคะแล้วก็มาพร้อมตัวที่นี่เลยนะคะที่ปรับเบาะ ไฟฟ้ามีมาให้คอนโซลแต่ละจุดอยู่สภาพสวยเลยนะนี่นะคะคอนโซลซอกประตูเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เรียงลงมาสภาพสวยเดิมไม่มีช้ำนะคะม่านไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยเหลี่ยมสันต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะนี่กระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยภายในกว้างหรูหรามากๆเลยนะคะเสาบีน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นแล้วเรียบร้อยค่ะโอ้โหคันนี้นะคะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประหยัดนะคะหรือว่า ความประหยัดความสบายนะคะแล้วก็ขับนุ่มขับสบายอดอึดถึกทนนะคะจัดเต็มมาให้แล้วนะคะไมล์แท้โรงงานนะคะเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสาม กิโลเท่านั้นค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติที่ล็อกความเร็วนะรับสายวางสายนะเพิ่มเสียงลดเสียงตัวพวงมาลัยมีมาให้ แล้วก็มาพร้อมจอกลางนะคะเนวี่ระบบนำทางมีมาให้แล้วเรียบร้อยรุ่นนี้นะคะแล้วก็แอร์ออโต้นะคะหัวเกียร์เรียบเนียนช่องเก็บแก้วต่างๆมีมาให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะแล้วก็หมวดต่างๆหมวดสปอร์ตอีโค ครบนะคะรุ่นนี้ไม่มีตำหนิจริงคันนี้นะคะใครมองหาอยู่นะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยด้านหน้าตัวรถสวยหรูนะคะแล้วก็ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะหล่อๆแบบนี้มาแล้วเรียบร้อยภายในสวยคอนโซลต่างๆนะคะไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะคะจอกลางมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะสวยๆแบบนี้อ่ะ กล้องถอยหลังนะคะ สามารถเช็คนะคะ ตัวมุมได้แต่ละจุดเลยนะคะ แอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สภาพสวยนะคะ โอ้โห ใครตามหาอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะพี่พี่ เอฟ ซี นะต้องบอกว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เซฟเบาะมีมาให้ครบเลยนะคะ สวยหรู ออปชั่นจัดเต็มราคาถูกนะ ราคาหายจากป้ายแดงเกือบล้านเลยคุณพี่คันนี้ มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์แท้โรงงานวิ่งไปนะคะ คันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเลยที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพยังอยู่สวยแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวใช้งาน สอง ระบบนะคะเบนซินบวกไฮบริดนั่นเองอยู่สภาพเดิมเลยคานหน้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมกอาร์คน็อตที่ยึดฝากระโปรงนะคะ อยู่สภาพเดิมเลย ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานลาสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งให้เห็นแบบนี้แล้วแผ่นกันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ Camry มือ สอง ตัวท็อปสุดนะคะคันนี้ได้เป็นตัวไฮบริดด้วย มาในปี สองพันสิบเก้า กับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Camry มือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ